ฮะโอเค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 โอไม่เค เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็มี map มาเล่นกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Infinite Road 3 นั่นเอง ซึ่ง map นี้เนี่ยก็จะเป็น map แนว puzzle ที่เราจะต้องเดินตามถนนไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเจอพวก puzzle ให้เราคอยแก้ด้วยนั่นเอง ก็จะเป็นแบบยังไงอารมณ์ประมาณว่าแบบ puzzle ทั่วไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ผมก็เคยเล่นไอตัวของ Infinite Road 1 และ 2 ไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยรับชมก็สามารถลองไปรับชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ part 1กับ part 2ไว้ที่ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีพวกปุ่มทดลองเสียง แล้วก็พวกปรับไอเวลาพวกนี้ซึ่งผมก็ทดลองแล้วก็ติดนะครับ แล้วก็ตัวของเวลาก็จะเป็นตอนกลางวันนะครับ อันนี้กดมาอีกทีนึงแล้วกันเพื่อความชัวร์ โอเค อันนี้กลางวันจริง ๆด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นป้ายพวกแบบรายละเอียดของเรื่องราว แล้วก็จะมีพวก setting ซึ่งผมก็ได้ปรับไว้แล้วเหมือนกันนะครับ พวกอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบกดว่าให้ใช้ spawn point ได้นะครับ แล้วก็พวกแบบ game mode อันนี้เนี่ยก็ต้องเป็น adventure แบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวนี้เดี๋ยวผมจะพูดแบบคร่าวๆแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็คือเราเจอตัวเองเนี่ยได้ยืนอยู่บนแพลตฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแบบเราอยู่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนอะนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นก็คือมีป้าย มีหัว แล้วก็มีถนนที่อยู่ด้านหลังเรานะครับ แล้วก็ซึ่งทางเลือกของเราเนี่ยก็คือให้เดินตามถนนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกปุ่ม อันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ของเขา ซึ่งผมก็เดี๋ยวผมแปะไว้ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าเราเคยเล่น Infinite Road 1 ไปแล้วนะครับ อันนี้กดไปมันจะเป็นแบบ Infinite Road 2 เลยนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าผมเล่นทั้ง 1 ทั้ง 2 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะกดปุ่มนี้ครับ เราจะไป sector 3 กันเลย ซึ่งเพราะว่าผมผ่าน 1 กับ 2 ไปแล้ว โอเค มาเดี๋ยวเราก็ไปเลยดีกว่าครับ ปุ้ง โอเค มา แล้วอันนี้เนี่ย this house was demolished ซึ่งบ้านนี้ก็พังไปแล้วใช่ไหมโอเค แล้วอันนี้อะไรเนี่ย puzzle แรกเหรอ น่าจะ puzzle แรกครับ สงสัยเราต้อง อ๋อ ต้องเดินมาตรงนี้ป่ะ อันนี้กระโดดได้ใช่ไหมโอเค มากระโดดได้แล้วมันต้องเดินไปทางไหนครับ อ๋อ อันนี้ยังไหนดูซิ ตรงนี้มีทาง อ๋อ เนี่ย แล้วก็อันนี้ อ๋อ กระโดดได้ กระโดดได้ตรงนี้ มาแวบตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค มา puzzle แรกนี่ยังไม่ยากนะครับ ก็แค่แบบหาทางมุดออกไปเฉยๆครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย Assemble a diamond sword pick and axe in that order เขาบอกว่าให้สร้างไอตัวดาบเพชร ให้สร้าง pick แล้วก็ axe ฮะ หมายถึง pick axe แล้วก็ขวานปกติปะ เออ น่าจะใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันมา ผมเอาไอ้พวกนี้มาเข้าในมือก่อน โอเค เอ๊ะ มันจะรวบอ๋อโอเค รวบหมดละ ซึ่งอันแรกเขาบอกให้สร้างดาบใช่ไหม ดาบก็ต้องเป็นแบบนี้ pickaxe เหรอ pickaxe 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 แบบนี้ปะก็ต้องแบบนี้ เดี๋ยวผมว่ามันต้องเว้นระหว่างช่องปะหรือว่ามันต้องผมว่าต้องแบบนี้นะ เออ น่าจะแบบนี้มากกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้แบบนี้ถูกแล้ว แล้วก็ขวาน ใช่ไหมแบบนี้ปะโอเค แล้วไงต่อ เขาบอก in that order หรือว่ามันต้องติดกัน3อันเลยอะผมไม่รู้นะ ผมลองมั่วๆดู ใช่เปล่า เอ้ย กดไม่โดนสักที เฮ้ยเดี๋ยวมันจะทำไงวะ อันนี้ดาบ อ่ะ ดาบอันนี้ถูกแล้ว แล้วก็อันนี้ขวานหรือว่าต้องเป็นด้านนี้ ไม่ใช่ครับ ผมว่ามันต้องแบบนี้ป่ะ ผมว่ามันต้องมีระหว่างแบบช่องระหว่างกลางของมันด้วย อ๋อ หรือว่า เดี๋ยวผมลองมั่วๆนะ โอเค มา โอ้โห โอเคแม่ทำผมตกใจตั้งแต่แรกเลย แล้วนี้อะไรเนี่ย อันนี้ โอ๊บ เดินทะลุเข้าไปแล้วก็ อ๋อ โอเค โอเค ได้ครับ มาอันนี้ซึ่งถ้าเราเดินเข้าไปผิดประตู เดี๋ยวมันจะเด้งเรากลับไปแล้วด้านนี้ปะแล้วก็อันนี้ปะ <gasps> ไม่ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวแบบนี้ผมต้องจดเลขนะครับ เมื่อกี้ผมเดินไปทางตรงกลาง แล้วก็อันที่1ใช่ไหมโอเค แล้วก็อันนี้ แล้วไม่ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเผลอเดินเข้าไป อันนี้2 1 2 ไม่ใช่ครับ โอเค มา แปลว่า2 1 3 แน่นอนครับ 3 แล้วก็2ปะไม่ใช่ มา 2 1 3 โอเคครับ 2 1 3 อันนี้โอเค เมื่อกี้แปลว่า2 ด้านมันไม่ได้ งั้นก็ต้องเป็น2ใช่ไหมครับ1 3 1 แล้วก็อันนี้2 2 ไม่ใช่ครับ โอเค เอาใหม่ครับ อ่ะ2 1 3 1 ผมเดานะ อันนี้ปะโอเค อันนี้ก็โอเคอยู่ครับ มาเป็น pattern แบบนี้ แหม ผมชอบแบบนี้นะ มันดูสนุกดี แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย จะแล้วก็ซิป reverse the order of the player name from puzzle 15 อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว puzzle 15 มันทำอะไรวะ <laughs> มันให้ทำอะไรวะ ลืมแล้วอะ เอ๊ะ หรือว่าไอ้ที่นี่ป้าไอเรียงตัวอักษรหัว A B C D F G อ๋อ หรือว่า อ๋อ เรียง reverse กัน โอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว มา เดี๋ยวผมลองเอามาเรียงก่อน แล้วผมต้องนับถอยหลังใช่ไหม เดี๋ยว A B C D E F G H I เดี๋ยวผมดูตัวอักษรก่อนครับ มี T J L L P โอเค มี L 2 ตัว A B C D E F G H I J อ่ะ J มันอยู่ท้ายสุดละ แล้วก็ K L L L I I J K L N O เดี๋ยว O O O มาหลัง I โอเคครับ มาแล้วก็ L A B C D E F G K L M N O P Q R S T อันนี้ T ใช่ไหม R J ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมลองนะ ตึ๊ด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 ใช่ไหมยังไม่ใช่ หรือว่าผมสลับอันนี้ปะ เดี๋ยว A B C F G อ๋อไม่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 ผมเรียงผิด <laughs> เรียงผิดเดี๋ยวนะผมเอาดึงอันนี้ก่อน นี่ อันนี้ต้อง T P นี่นี่แล้วก็อันนี้ นี่ไง แหมเรียงผิดได้ เรียงมาซะสวยงามสุดท้ายเรียงผิดเองตบหัวตบปากตัวเองไม่ใช่ตบปากตบหน้าตัวเองดังๆหนึ่งที เดี๋ยวไม่รู้ไม่แน่ใจว่าไม่ได้ยินหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้ตบไปละอันนี้อะไรเนี่ย A ไป D B ไป E X ไป A แล้วมี C ซ่า C ซ่าแล้ว T B I I M I X V B A อะไร Be careful with your level they add up quickly เหรอ กดแล้วเป็นไงอ่ะ กดแล้วไง ไม่รู้เหมือนกัน โอเค A เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วมันให้ทำอะไรอะครับ T B I I M I X V B A อ๋อ อันนี้เป็นคำเดียวกับอันนี้เลยนี่เออแล้วซีซ่าแล้วซีซ่าเกี่ยวกับอะไรเนี่ย แล้ว A ไป D B ไป E เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ A B C D B C D E อ๋อ มันบวกทีละ3 X Y Z A มันบวกทีละ3ตัว งั้นแปลว่าผมเดานะ น่าจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับไอ้กระดาษนี้ ลองบวก3ตัวไหมครับ เออ ผมว่าน่าจะลองเป็นบวกแบบทีละ3ตัว เอ๊ะ ไม่ใช่นี้ดิ ไหน T ใช่ไหม T U V W B C D E I J K L มี L 2ตัว M N O P well play ปะ ใช่ไหม I J K L ผมว่าใช่แล้ว X ไป A V U V อะไรนะ A J K L M P Q S T U V W X Y B C D E A B C A B C D นี่อะ ผมว่า well play มันคำมันดูคุ้นๆ เหมือนใช้บ่อยๆ นะครับ W P โอเค มาแล้วก็อันต่อไปอะไรนะ ไหนนี่มันอะไรเนี่ย At your thought this puzzle they were getting boring ทำไมครับ แล้วอันนี้ให้อะไรเนี่ย มีเชียร์ มีหนังสือ แล้วก็มีป๊อปไอ้ดอกไม้เต็มไปหมดเลย โอเค มา ไม่เป็นไรครับ มา เดี๋ยวผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่าครับ เผื่อว่ามันต้องมีอะไรกรณีจำเป็นต้องเรียงหรือเปล่า โอเค แล้วอันนี้อะไรเนี่ย plant recipe เหรอ synthesis ไอ synthesize กับ fuse เอาเป็นว่าแบบนี้ดีกว่า ผมพูดแบบนี้ดีกว่า ผมพูดตรงๆเลยว่าผมลืมความหมายของทั้งคู่อันนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะเล่นแบบไม่รู้ความหมายไปละกันนะครับ ส่วนอันนี้ plant refresher allow plant to be placed on grass แปลว่าถ้าเราโยนลงไปมันจะได้ไอตัวของไอตัวดอกไม้ที่สามารถปักบนหญ้าได้ใช่ไหม โอเค แล้วก็มีสองด้านอันนี้ โอเค มาอันนี้ก็น่าจะเป็นหญ้าใช่ไหมที่เขาหมายถึงอยู่ อันนี้เป็น synthesis chamber นะครับเขาบอกว่า a flower was meant to fuse and not synthesize place it here and break it with shears to fix it เดี๋ยวก่อนนะ แล้วอีกด้านหนึงมันคืออะไรครับ อันนี้ plant fusion chamber อ๋อ อันนี้ก็คือ fuse อ๋อ อันนี้เอาไว้ fusion ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เอาไว้ synthesis แล้วเขาบอกว่า ไอตัวของดอกไม้เนี่ยมันจะไม่สามารถฟิว ถ้า The if flower was meant to be fused and not synthesized เขาบอกว่าคือถ้าเอาไป synthesize มันจะไป fuse ไม่ได้เหรอ ใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะ โอเค ไม่เป็นไร อันผมจะเล่นแบบแปลความหมายไม่ถูกแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องความหมายนี้ก็ขออภัยนิดนึงนะครับแล้วก็ recipe อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ poppy บวก poppy บวกก็คือ synthesize ใช่ไหม poppy บวก poppy ได้ rose bush rose bush บวก dandelion ได้ allium allium <laughs> ทำไมผมเรียกทำไมผมอ่านแบบนี้เนี่ย poppy บวก poppy ได้ rose bush งั้นแปลว่าอ๋ออันนี้ผมต้องเอาไปไอ้นี่ก่อนครับเอาไปโยน เดี๋ยวผมโยนมันให้หมดเลยแล้วกันเผื่อใช้เยอะโอเคมาแล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะบอกว่าอะไรนะให้ใช้กับอะไรดันเดเลียนใช่ไหมเพราะว่าโยนมันให้หมดไปเลยดีกว่าครับไม่รู้ละโยนมันให้หมดเลย โอเค มาเอ้ยอีกดอกหนึ่งโอเคครับ เมื่อกี้เขาบอก poppy บวก poppy ก่อนนะ poppy บวก poppy โอเคแล้วก็น่าใช้กรรไกรตัดอันนี้ได้อ๋อพอตัดแล้วอันนี้สีหญ้าเปลี่ยนด้วยโอเคแล้วก็ได้ rose bush ใช่ไหมต่อไปก็คือ rose bush บวก dandelion ได้ allium ใช่ไหมแล้วอันนี้วางได้ไหมอ๋ออันนี้ยังวางไม่ได้ต้องเอาไป refresher เข้า refresher refresher โอ้โหทำไมอ่านยากจัง <laughs> refresher เออโอเค แล้วก็อันนี้อะไรนะไอ้นี่บอก dandelion dandelion ได้อ๋อเนี่ย dandelion โอเคได้ไอ allium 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 นะครับแล้วก็ allium หลังจากนั้นเขาบอกว่า allium บวก allium ได้ lilac งั้นผมก็ต้องเอา poppy มาบวกกันใหม่แล้วก็เอาไปบวกกับไอ้นี่ใช่ไหมโอเคต้องเอา poppy มาบวกใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต้องเอามาอะไรไอ้ฟิลไอ้ refresh อีกทีหนึ่งแล้วก็บวกกับไอ้ดันเดเลียนนะครับนี่ เอานี้แล้วก็ปักพร้อมกับดันเดเลียนได้ allium มาใหม่ <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้โอเคผมยังไม่ได้โยนไป allium บวก allium ใช่ไหมเมื่อกี้ ไหนโอเคได้มาแล้วมา allium ผมว่าน่าจะอ่านว่า allium มากกว่า อาริเอียอาริเอีย โอ้ยสำเนียงผมไปหมดแล้วแล้วก็ได้ lilac มา lilac บวก azure bullet เหรอ azure bullet azure อยู่ไหนวะอ๋อ azure อันนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมต้องเอาอันนี้ไป refresh อีกทีหนึ่งก่อน puzzle นี้เอ้ยผมว่า puzzle นี้น่าสนใจเนี่ยผมชอบมันรู้สึก enjoy ผสมไปเรื่อยๆครับ มาอันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกว่า lilac อ๋อ lilac โอเคครับ lilac กับ azure azure แล้วก็ได้เป็นอันนี้อะไรดอกอะไรเนี่ย เอาทุบไม่โดนอีกโอเคครับมาได้ดอก red tulip มา แล้วก็หน้าต่อไปใช่ไหมหน้าต่อไป red tulip อ่ะเป็นคูและบวก peony ได้ white tulip peony เหรอ peony มันอันไหนวะ peony red tulip บวกกับอ๋อเนี่ยเดี๋ยวก่อนนั้นแล้วอันนี้เขาได้บอกไว้ว่า if a flower was meant to fill and not synthesize place it here and break it with shears to fix it ไหนเดี๋ยวผมขอลองหน่อยแล้วกันว่ามันจริงหรือเปล่า red tulip ใช่ไหมกับ peony นี่ไงใช่ด้วยโอเคมันงั้นเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกมาก่อนครับแล้วก็เอา peony ไปทำลายก่อนนี่ peony ปุ๊บโอเค มาแล้วก็เอา red tulip ใส่เข้าไปใหม่ red tulip ผมไม่ได้ไป refresh เนาะโอเคผมไม่ได้ไป refresh จริงด้วยนี่ อุ้ย ตกใจ โอเค แล้วก็ได้ white tulip ออกมาแล้ว ต่อไปหลังจากได้ white tulip ออกมาก็จะเป็น white tulip บวก oxide ออกไซด์อันนี้เป็นบวก งั้นต้องไปอีกด้านหนึ่งก็กลายเป็น daisy บวก sunflower เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมเอาใหม่ white tulip กับ oxide อันนี้ oxide เดี๋ยว white tulip white tulip ผมยังไม่ได้เอาไป refresh งั้นต้องไป refresh รอบนึงก่อนครับ นี่ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าผมจะ refresh ตั้งแต่แรกแล้ว white tulip บวกกับ oxide ได้ sunflower โอเค มาแล้วก็อันสุดท้ายครับ อัน sunflower บวกเอยอันนี้คูณ poppy ได้ grand orchid เดี๋ยว poppy เหมือนผมจะนั่นไงใช้ด้วย โอเค มาทุบก่อนครับ นี่ปึ๊บ โอเค งั้นเดี๋ยวเอา sunflower ใส่เข้าไปก่อนกับ poppy โอเค แล้วก็ได้ grand orchid มาแล้ว อันนี้เขาบอกว่า can be placed on dirt โอเคครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่ โอ้โห หายไปเลย โอเค พอทำเสร็จนี่ทีหายไปเลยครับ แล้วก็ can be placed on dirt dirt ก็อยู่นี่ แล้วก็เรียบร้อย โอเคแหม่ เออ puzzle นี้ผมชอบไหมเนี่ย โดยส่วนตัวผมชอบมากเลย มันเล่นเล่นแล้วมันรู้สึกสนุกอะครับ <laughs> ไม่รู้มันทำไมเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกสนุกมากเลยเมื่อกี้ อะไรเนี่ย overworld nether end แล้วก็มีบล็อก3อัน หรือว่าให้วางบล็อกให้มันแบบตรงไอ้นี่หรือเปล่า แล้ว อ๋อ อันนี้วางได้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ แล้วไอ้นี้มันวางได้ มันขึ้นวางได้ โอเค แล้วก็ nether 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 แล้วก็ end แค่นี้เหรอ โอ้ โอเค พอจะง่ายก็ง่ายเลย แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยครับ Important you should hear notes while playing this เขาบอกว่าเราต้องได้ยินไอตัวโน้ตเพื่อที่จะได้เล่น puzzle นี้ได้ ถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ให้เอา resource.zip ใช่ไหมซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะได้ยินเพราะว่าตอนแรกผมที่ทดสอบเพลงไปแล้วก็ได้ยินเหมือนกันนะครับ เขาบอกให้ใช้ hotbar slot 1-5 นะครับงั้นผมเผื่ออันนี้ไว้ก่อนแล้วกันผมเอาออกไปก่อน แล้วก็ press button to start โอเคแล้วอะไรเนี่ย at the top your active resource pack on นี้ไม่เกี่ยวครับ โอเค มาเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันว่ามันทำอะไรได้ อ๋อหรือว่าให้กดตามจังหวะนี้หรือเปล่า อ๋อ น่าจะใช่ เออเดี๋ยวมีดึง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 ด้วย โอเค งั้นต้องใจ hotbar 1-5 ก็คืออันนี้ครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตัวเลข1-5นะครับ ฝั่งไอ้ตรงฝั่งซ้ายมือของผม โอเคไหนดูซิ เอ้ย ยากจัง เดี๋ยว ทำไมมันยากจัง มันมองไม่เห็นนะครับ ประเด็นคือมองไม่เห็นเลย ฮะโอเค โอเค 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 โอไม่เค โอ้ยกว่าจะเล่นได้ โอ้ย ผมเหนื่อยกับเอมิลิกไอตัวของ puzzle นี้มากเลย โอ้ยโอเคมาแล้วก็อันนี้ห้องอะไรเนี่ยครับไหนดูซิเอ๊ะเดี๋ยวบอกนะจบแล้ว ไหน creative อะไร retrash photo for pretty edit แล้วก็ stuff อ๋อ น่าจะจบ part 3เท่านี้แล้วเหรอโอ้แล้วมีอะไรเนี่ย Nice place too bad you spend all your money on it low เดี๋ยว สถานที่ดีนะ แต่ว่าใช้เงินหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมอ๋อโอเคมาครีเอทีฟนะครับ ใช่ไหมอันนี้ก็แปลว่าอ๋อเนี่ยแปลว่าจบจริงด้วยครับ แล้วก็เขาน่าจะรู้ใจคนเล่นนะครับว่าต้องการทำอะไรหลังจากที่ไอเล่นตัวของแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมขอระเบิดหลังคาอันนี้อันเดียวพอแล้วกันนี่ ไหนดูสิ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมอยากได้อากาศแบบสดชื่นโอเคมา ผมอยากได้แอร์ธรรมชาติครับไม่มีตังค์ซื้อแอร์แล้ว โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าอยากให้ทำอะไรเป็นพิเศษในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงนี้เอ้ยแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอัพคลิปเป็นแค่วันอังคารกับวันพฤหัสก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีวันเสาร์แถมมาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็เปิดเทอมไปแล้วนะครับ ก็ผมก็ต้องกลับไปเรียนตามปกตินะครับ ก็อันนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็แต่ว่าอันนี้ก็จะขึ้นเทอม2แล้วอีกสักพักนึงก็จะเปิดปิดเทอมใหญ่แล้วนะครับ ก็ไอตัวช่วงของปิดเทอมใหญ่อันนี้ผมก็น่าจะมีเวลาว่างมากขึ้นนะ เพราะว่าผมก็ปิดเทอมนี้ผมก็จบม.6 แล้ว ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ อุ้ยเดี๋ยวเสียงมาหลอนปิดคลิปเลย โอเค บ๊ายบายครับ โอ้เฮ้ย หากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ